ภาคใต้เองเนี่ยเราจะเห็นว่าโหลดที่โตขึ้นเนี่ยของภาคใต้ประมาณ 5-6% เมื่อวันที่ 6 เมษายนเนี่ยได้ใช้ไฟมากสุดก็คือ 2,504 เมกะวัตต์นะณจุดนี้เนี่ยกำลังผลิตของเราเนี่ยมีประมาณ 2,888 เมกะวัตต์ก็จะใกล้เคียงนะใกล้เคียง ก็ต้องขอความร่วมมือจากภาคประชาชนในการที่จะช่วยกันประหยัดพลังงานนะ และในวันที่ 19 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคมที่จะถึงเนี่ยทางแหล่งแก๊ส GDA A18 เนี่ยเขาจะหยุดซ่อมนะหยุดซ่อมทำให้โรงไฟฟ้าจะนะของเรานะต้องหยุดไปตัวหนึ่งนะ โรงไฟฟ้าจะนะเนี่ยเรามีอยู่2 unit นะ unit 1 unit 2แต่ unit 1เนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็นใช้น้ำมันดีเซลได้แล้วนะทำให้กำลังผลิตของเราหายไปประมาณ700เมกะวัตต์นะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอความร่วมมือณจุดนี้ด้วยช่วยกันประหยัดพลังงานนะครับก็พยายามนะกฟผ.ก็พยายามที่จะพัฒนาทั้งด้านการผลิตและก็ด้านจำหน่ายด้านระบบส่งนะระบบส่งในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเราก็มีแผนที่จะสร้างสายส่งเส้นใหม่ 500 kV นะเป็นสายส่งเส้นใหญ่นะเชื่อมระหว่างจอมบึงมาบางสะพานบางสะพานเข้าสุราษฎร์และสุราษฎร์เข้าภูเก็ต นะซึ่งจะกำหนดแล้วเสร็จปี 62 นะหลังจากนั้นก็จะมีสายส่งจากสุราษฎร์ไปทุ่งสงทุ่งสงเข้าหาดใหญ่นะเพื่อที่จะเชื่อมเป็น grid นะเป็น grid เพื่อที่จะสามารถที่จะถ่ายเทโหลดได้มากขึ้นนะเพื่อรองรับความเติบโตของบ้านเมืองต่อไปในข้างหน้านะซึ่งจุดนี้ถ้าทางใต้เนี่ยใต้สุดก็มีโรงไฟฟ้าอีกโรงหนึ่งถ้าขึ้นได้เนี่ยก็สามารถที่จะลิงก์กันได้หมดนะอันนี้ก็การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็วางแผนที่จะรองรับณจุดนี้อยู่แล้วนะครับ